ตะกรุดเบ็ดมีผูกสองลักษณะ คือผูกนอกตัวก็คือ ทำเป็นวง หนึ่ง วงที่สอง แล้วก็ซ้อนกลับ ลักษณะนี้จะใช้สำหรับคล้องหลัก เท่านั้นซึ่งมันจะไม่ค่อยได้ใช้ นะครับเอาใหม่นะครับ เอาขวามาทับซ้ายถ้าเกิดถนัดนะเอาขวาทับซ้าย basic อะขวาทับซ้ายเสร็จหนึ่งห่วงตามด้วยขวาทับซ้ายอีกหนึ่งห่วง นะแล้วก็แทนที่จะทับอย่างนี้เอาอยู่ข้างหลัง
เหมือนกันอ่ะ จะขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้
แล้วซ้อนกลับไปข้างหลังเอาใหม่นะ ขวาทับซ้ายหนึ่งห่วง ขวาทับซ้ายหนึ่งห่วงแล้วอ้อมมาไว้ข้างหลัง จะเป็นกระตุดเบ็ดแบบนี้ ใช้สำหรับยึดแน่น วัตถุที่เป็นทรงกระบอก นะถ้าเป็นเหลี่ยมจะไม่ค่อยได้ผล ต้องใช้ลักษณะที่เป็นทรงกระบอก ใช้งานมากที่สุดแต่ลักษณะผูกแบบนี้ จะใช้งานน้อยเพราะจะไม่ค่อยมีหลักให้เราผูกนะ ทีนี้เป็น ตะกรุดเบ็ด ที่ใช้ปลายเชือกเดินนะเอาผูกกับเหล็กเลย ลองผูกดู ผูกเสร็จหักคอไก่ ผูกเสร็จหักคอไก่ด้วย ให้เราจำเทคนิคของเราเองไว้นะว่า เราผูกยังไง
เนี่ยอ้อมไปแล้วก็อ้อมไปแล้วก็รับ
ทำยังไงนะคุณญี่ปุ่นบอกก็กระตุกไปกระตุกไป ลักษณะที่จำง่ายๆก็คือว่าเราเดินมาเสร็จแล้วเนี่ยเอามานี่ใหม่นะเอาเริ่มใหม่
ขอไก่
ก็ผูกเฉพาะของมันห่วงนี้ไม่ต้องมายุ่งนะ แล้วก็ดึง เสร็จ จำที่ของตัวเองนะว่าตัวเองทำยังไงหักคอไก่ด้วยครับ ได้แล้ว ได้ยังได้แล้วนะ
ให้เลยให้เลยให้เลย
ถ้าไม่ใช่ ถ้าเราไป
ลวดลายร้อนแรงเธอแซงใครทุกคนนะ
นี่ห่วงอยู่นี่แล้วใช่ไหม
ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ
เราก็ระวังห่วงนี้ ให้มันอยู่ห่วงอย่างนี้
โยกที่ย้ายที่
นะ เพื่อให้ ของห่วงเนี่ยอยู่ตรงแกนนี้เพราะเวลาผูกหูเปเนี่ยมันจะมีแกนเราจะต้องผูกตรงนี้เวลาผูกแล้วมันจะไม่สไลด์ นะครับเอาหูเนี่ยอยู่กลางถูกต้องหักคอไก่ด้วย ผูกเหมือนเดิมแต่เดินเชือกคู่ เพื่อเป็นการ safety เส้นใดเส้นหนึ่งขาดอีกเส้นหนึ่งยังอยู่นะครับผูกเหมือนเดิมแต่เดินเชือกคู่ไป แล้วให้เชือกเรียง ให้เรียงกันนะเชือกอย่าให้ขี่กัน เชิญคู่ไป อย่าให้เชือกขี่กันนะครับ
เชือก ทับกันเชือกซี่กัน
เสร็จแล้วหักคอไก่ด้วย เสร็จแล้วดูการใช้งานนะครับ
อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็ว่าเธอนั้นน่ารักอยู่อยู่ก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่อยู่ก็มาใกล้ก็ไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ได้ได้ป่ะ